เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาไอ้ท่อเข้าที่กันนะผมท่อเข้าที่ของมันนะด้านหลังของเราเนี่ยไอ้สีฟ้าๆนี่นะผมมา เดี๋ยวล่ำกันเลยผมเดี๋ยวเราล่ำกันเลยผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะผมเทดินออกก่อน เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเข้าที่กันก่อน โอเคไปแล้วเราเดินไปฝั่งนู้นนะผม ไม่โอเคไปเดินไป เดินไปเดินไปอย่าตกนะอย่าตกนะ ตกไปสวยสวยแบบสวยโคตรๆเลยนี่แหละ ตกไปเนี่ยโอ้โหอย่าตกอย่าตกโอเค แววนะครับผมหมุนมาหมุนมา ชื่อโอเคผมแล้วทีนี้ก็เราก็จะดันไปผมดันไป อย่าตกก็พอนะอย่าตกก็พอนะผม อย่าให้มันตกไปที่เดิมก็พอนะครับมือไปดันไปเลย แบบนี้ต้องลดเกรดครับผมเอ้า มันจะอะไรเนี่ย ดันไปดันไปปุ๊บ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 ดันไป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  สองอันนี้ทำไมไม่มาล่ะทีนี้ โอ้โหแล้วมาปิดบ้านเขาอย่างนี้เขาจะออกไงเหรอลูกพี่ <laughs> ปิดบ้านเอารั้วปิดบ้านเขาไปเลยนะโอ้โหถ้าเราทำเป็นเดือนนี่มันจะเขาจะออกไงเนี่ย ไม่คิดหน่อยเหรอ <laughs> รั้วปิดบ้านเขาดูรถเขาก็จอดอยู่ในนั้นนะ เดี๋ยวเขาก็ด่าแม่หรอก นะครับโอเคโอ้อะไรเนี่ย ชื่อ ไปผมยาวไปครับปื้อเดินไปตึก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 มันดันยากผมดันยากเพราะมันอยู่ปูนนะ ลองใช้เดินตัวเดินดันเอานะครับ ตัวเดินในการดันเราเนี่ยนะมันจะได้ง่ายๆครับ โอเคดันไปเลยใส่ไป โอ้จะถึงอยู่แล้วก็ไม่ถึงสักทีเนาะ โอเคไปครับผมโอเคสองอันนะผมล่ำไปแล้วสองอันอีกหนึ่งอันอีกสองอัน ครับอันนี้มาเอ้ยเนาะแต่มันลำบาก ทำแบบนี้นี่มันลำบากนิดนึงก็คือมาเวลามันบั๊กครับผมมัน เราเหนือธรรมชาติผมเราทำเหนือธรรมชาตินะ มันจะบั๊กครับผมรถก็ไม่ค่อยมีแรงครับดูดิ มันจะบั๊กมากๆครับผม โอเคนะผม แวบจื้อดันไปดันไปอ๋อเดินดันมั่งเลย นะครับ ไม่ไหวมันทำยากจริงนะทุกคนนะก็ใครที่ชอบก็ทำได้แต่ว่าใครไม่ชอบใครหงุดหงิดง่ายก็ ไม่ต้องทำก็ได้ผมทำแบบเดิมนั่นแหละนะครับป๊าบ โอ้ ดูดิ ดูครับมายากลครับผมดูมายากลทะลุบงกีครับผม แวบ <laughs> มายากลอะไรเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวอันสุดท้ายผม มาดูกันว่าเราจะไปได้ยังไงครับผมปึ๊บเดิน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 มาเดินมาเดินมา มาดูกันว่าอันนี้เราจะทำไงครับผม เอาไงกับชีวิตดีเนี่ยมาดิมานี่มานี่มานี่โอ้โหดูดิ ปุ้งกีมันก็ใหญ่ซะเหลือเกินเนาะมันนี่ไม่ได้นะนั่นแหละปุ๊บนี่ก็ อันนี้ก็ดันไปด้านหน้าผมโอ้โหดูมันทะลุบุ้งกี โอ้โหดู ไปไปดันไป โอ้โห อะไรของพี่แกเนี่ย ไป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 ไอ้หนูไอ้หนูไป เดินก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่โอเคดันไป โอ้โห นิ่งเปี้ย ไม่มีการขยับไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะผมนิ่งเปี้ยเลยผม โอ้โหลึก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 โอเคผมเดินไปครับ นานนานนี่ไหมไอ้บ้านี่มาอีกแล้วอ๋อมันจะทะลุมาแบบนี้เลยเหรอ มันจะมาเพื่ออะไรเนี่ยช่างมันเถอะ โอ้โห กวนตีนเราชิบหายเลยครับผม อ๋อมันจะวิ่งมาแบบนี้เลยเหรอ วิ่งทะลุมาแบบนี้เลยเหรอไม่มีการซิกแซกไม่มีการอะไรเลยเหรอ โอ้โหมันคิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นแค่เครื่องประดับครับผมนะครับ แค่เครื่องประดับทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะครับนี่ จื้อ ทำยากมากเข้าไปโอ้แล้วมันจะเข้าได้ไหมนี่มันติดไอ้รถคันนี้ อย่าบอกว่ามาสมจริงตอนนี้ อีออกไปหนู โอ้โหทะลุบุงกี มันติดเลยใช่ไหมดูดิติดเฉยว่ะไม่ทะลุครับผม โอ้โหแล้วทำไงทีนี้รอมันดีครับผม โอ้โห ออกไปทีนี้ก็ มีทางเดียวผมก็คือ warp ไปแล้วก็ warp กลับครับผมนะครับ ปั๊บน่าจะหายเอาไม่หายก็ warp ไปที่บ้านนะมีรถอะไรที่บ้านมันล่ะ ไม่มีครับผมนะครับ โอ้อะไรวะเนี่ย รถคันนี้เอา warp ไปแล้วก็ warp กลับ ปึ้งหายยังไม่หายอีกโอ้ โอ้แล้วมาสองคันด้วยนะมาสองคันด้วยนะที่สำคัญนะ โอ้โหผมหารถอะไรปิดไว้ดีกว่าปะ เอารถคันนี้ปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ หารถเอามันต้องหารถปิดอะทุกคนนะครับต้องหารถปิดนะครับ โอเคเดี๋ยว reset ก่อนแล้วกันเนาะ reset ไปฝั่งนู้นดิทีจะให้ไปฝั่งนู้นแม่งไม่ไปดูดิโอ้โห นี่แหละนี่คือเกมครับผมนี่คือเกมนะ ทีแม่งจะทีจะให้ไปฝั่งนู้นมันไม่ไปครับผม เดี๋ยวหารถอุดไว้ก่อนนะผมก็เอาอุดไว้ประมาณนี้ก็พอแล้วเนี่ยมันไม่มีรถวิ่งมาหรอกอุดไว้ประมาณนี้ครับผม โอ้โหแล้ววันไหนมันจะหายนี่ โอ้ย หนี เอ้ยปวดหัวกับไอ้พวกนี้จริงๆเอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยผมอยากเอามันออกจริงๆโอ้โหใจเย็นไว้ผมใจเย็นไว้นะวัยรุ่นบอกนะผม ก็เดี๋ยวว้าไปที่บ้านก่อนแล้วกันนะหารถอะไรออกจากบ้านแล้วก็ว้าไปที่บ้านนะผมแล้วก็กลับ โอ้ตายตายตายปวดหัวกับไอ้พวกนี้จริงๆ หวังว่า warp กลับไปมันจะหายนะหวังว่านะหวังว่านะ warp กลับไปที่แกจะหายนะอย่างนั้นแหละโอ้โห อะไรของพี่แกเนี่ยจะบอกนะว่ามาอีกอะมาอีกก็ไม่มาอีกหรอกว่าเพราะว่าเราจอดขวางทางไว้แล้วเข้าไปนั่นแหละ โอ้กินเวลาไปกี่นาทีนี่6 นาที โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปซื้อแบบอะไรมาด้วยนะผม เดี๋ยวเอารถ รถอะไรไปเลยรถคันนี้แล้วกันเนาะนะผมจะถอดพ่วงไปเอาพ่วงที่บ้านนะผมไป ดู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  บูไปเอาพ่วงที่บ้านนะผม บืนไปครับ บืนเบาเดินมา โอเคผม มีแต่มันเคารพอ๋อ ไอ้นี่ครับผมหลุดจอนะหลุดจอนะครับทำอะไรไม่ได้ผม เดี๋ยวพ่วงสีดำๆมาผมเอาพ่วงสีดำๆมานะเอารถคันนี้เข้าบ้านนะผม พ่วงสีดำๆพ่วงสีดำๆพ่วงสีดำๆครับผม พ่วงสีดำๆอยู่ไหนเนาะอยู่ตรงนี้ผมโอเคออกมา ปั๊บโอเคไป วูมันอยู่ใกล้ๆเราเองครับผม เอ้ยอยู่ไม่ใกล้นี่หว่าเหล็กอยู่เมืองสองนู่นน่ะเดี๋ยวไปซื้อเหล็กก่อนนะครับผม ซื้อเหล็กอยู่เมืองสองก่อนนะครับอีอ๋อไม่ตรงอีกอะไรวะเนี่ย บึ๊บบึ๊บ ถอยใหม่ครับผมบื้อเหล็กอยู่เมืองสองครับเราต้องไปเมืองสองนะครับ เอ้า โอ้โหขยับซ้ายไม่ตรงขยับขวาก็ไม่ตรง โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ขยับซ้ายก็ไม่ตรงขยับขวาก็ไม่ตรงครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม แม่บื้อไปเมืองสองอะไรครับผมไปเมืองสองอะไรนะแม่ปืน ไปเลยแม่ปืนโอ้โหไปเลยไปเลยแม่โอ้โห แม่บื้อคันนี้ก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยแรงนะบอกตรงเลย การเร่งนี่มันรู้สึกมันจะอืดกว่าไอ้เจ้าเพาเดียวอีกนะครับไม่ค่อยแรงนะรถคันนี้ ความรู้สึกนะความรู้สึกนะแต่ความเร็วมันไม่รู้อ่ะนะครับ ความรู้สึกมันรู้สึกได้นั่นแหละผมมันรู้สึกได้นะดูดิ มันไม่ค่อยแรงเลยนะโอ้โห โอ้โหอะไรของพี่แกมนี้อุตส่าห์เป็นรถขนของอย่างดี หรือว่ามันมีเครนมันก็เลยไม่แรงนะ เนี่ยค่อยๆเร่งไปค่อยๆเร่งไปผม เนี่ยค่อยๆไปไหม <laughs> แบบเหมือนพี่แกไม่รีบไม่ร้อนอะไรเนี่ยค่อยๆไปค่อยๆไปครับผม โอเคครับผม แว บืนเย้ยนะบืนเดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนนะผมไปเอาเหล็กก่อนนะ อ๋อเฮ้ย เราต้องเอาเจ้าฟันปีศาจมานี่หว่า โอ้โหแล้ว เราต้องไปย้ายเจ้าฟันปีศาจมายกของที่ร้านนะผม นะครับ โอ้โหไม่ได้แล้วต้องไปเอาเจ้าฟันปีศาจมาผมนะเพราะว่าเคนที่บ้านเขามันพังนะผม เย้ยโอ้ชน เคนที่ร้านนี้มันพังนะผมเราต้องไปเอาเจ้าฟันปีศาจมาผมก็ เดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะได้ย้ายผมนะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันเนาะทุกคนนะ โอเคไป เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปเอาเจ้าฟันปีศาจขึ้นรถไว้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้ายไปเอา ไปส่งนะไปส่งไว้ที่เมือง2นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ยกท่อด้วยผมเพราะว่าท่อมันใหญ่นะผมท่อใหญ่นะ ผม บืนโอเค ถามว่าใช้เคนยกใช้เคนไอตัวนั้นยกได้ไหมก็ได้ผม <laughs> แต่ว่าผมไม่ทำครับผมนะ ผมจะชอบยุ่งยากครับผมชอบอะไรที่มันยุ่งยากนะครับว่าวิธีการ ทำให้รถ ให้รถขึ้นตรงๆก็คือทำแบบนี้ผมกด reset แล้วก็วิ่งออกมาผม นะแล้วก็กดเอารถเจ้าฟันปีศาจออกมาผมนะครับมันจะตรงเป๊ะเลยนะจะตรงเป๊ะเลยคอยดู อย่าทำพี่เสียหน้านะน้องอย่าทำพี่เสียหน้านะ <laughs> ตรงเป๊ะเลยคอยดู นั่นไงว่าแล้วนั่นไง <laughs> โอ้อะไรของพี่เกมเนี้ย โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายเจ้าฟันปีศาจไปนะผมโอเคผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ